สวัสดีครับสวัสดีเอทุกท่านทุกคนนะครับหม่สูงกะไม่สูง พ่อแม่พี่น้องตายกูก็ขาะพ่อแม่พี่น้องปลาหนาลงกอาเขาวเขาเป็นพี่น้องคนใต้ช่าท่าใหญ่คุกก็คาเนาะอันนี้เขาก็มาในน้าเมนูขึ้นบ้านพี่น้องคนใต้เช่าท่าใหญ่นะคะนะอันนี้ก็จะเป็นเมนูขึ้นบ้านที่ห้องว่าแกงพักเตาในให้พักเตาแกงใส่เล,ล,ลาะอีหยังอะไรอะไรนะครับอันนี้ใส่เฮียบหนอในเฮียบหนอในเฮียบโอ,อ้อเฮียบหั<อ>ง<า>อะไรไม่ไม่<า>ยิบไม่<า>ยิบตัวลูกเฮียงอะไรอ่ะเดี๋ยวให้คนเทา ให้เป็นเห็ดต่อค่อยเห็ดต่อคอย,อคอยต่อค่อยให้เป็นเย็บจุดยูแล้วจะเป็นเย็บหยาบเย็บหยาบเป็วางใหเย็บหยาบเพิ่มเข้าไปแล้วก็มี่างมะเขื่อขนาดนี่ยมะเขือมะเขือนี้มะเขือนะครับมะเขือแล้วก็มีพักเตาไหนพักเตาแข็งขนาดนี่ยเรียกว่าในน้ำเมนูพักเตาแกงข็งเตาก็เชี่ยมนะครับพักเตานี้ยอดอนิยม ยอดมะเต้านั่นเองครับยอดมะเต้านะครับเสียงเขาก็เคยบอกครับมีมะกคือเทียดนะครับมักคือกมะขือโซมนะครับมะคือโซมอันนี้ก็อับอีเห็นน้ำพิกหมักพายใส่ลอกินงจอมกระไรนะครับน้ำหมักพริกกระเทียมนะครับแล้วก็มีเทียมถั่วนอแผ่นนะครับที่เดียบที่เดียบผิดเพือก็อยู่กันนายตัวน้าอีเทียนะหก่อได้มีอย่าละลายนะครับแล้วเขาก็เทียมไว้อาารยเลือกพักแช่งกะละมังเลือพักใส่หนาอแล้วก็มี เที่ยอม่อะดีสซน์นำตางนำไปทาเทียมพวกตามผลเน่ากิจกรมขนาดคับนำหน่อกอหน่อน้ำตาดทตมถ้าสน้ำตาดที่ตมหมกซือฮก็ได้หน่อยกน้ำกาประมาณน่อนดีใจขยันหกืปวยัน นาแกของหวานอ่าคำในเกลือเจียมเยอ่าใส่ของ,ออขนนออองรถดีนิดนึงกึนหน่อย้ได้หมากปิตหมากปิดอ่าหมากปิดข้าวต้มตมีผงนามีเกลือมีของชูรส นาค่ะผมกะรูกองหวาน้่งนอกหมกชค่ะนออ้องอาิตยน้ำพีหลอ,อกคายเรื่องนั้นอ่าอ่า,าพักหออย่างนี้เนี่ยนะคลนองอทิีย์ใส่สักสองกิ่งข้ามีห่อค่ะน้อกอาทิตย่าสักสองกิ่งป้อฮวันที่ตาำหลังจากนกัก้นต่ำเรียบกรอยไปนะครับตาบพัมากมีห่อหักพีชหมูเนาเกลือ conหวาน này này, để mò các anh mò, cua địa vẫn tiếp vào. à, cua địa lôi các anh ạ, tắc, à, bỏ các าก็ตังไว้ก็ใาไดีกับผ้าหมักขึ่นหมักขึ้งซอยนะคะนาองใหมักึ้งมักขึ้งใส่น้ำมันให้ก่อนอีกใเฮียบอ่่เฮีบอ่นหมักขึ้งก่อนใส่เฮีบใสเฮีบก่อนนาองอ่าใส่เฮีบก่อนเฮีบต่อห้อยเขาว่นะเฮีบต่อห้อยจะเฮีบอห้อยอ่าอ๋อเอเคเฮ็บต่อห้อยเฮ็้อยิวเฮ็บเฮ็บต่อห้อยเขาว่านะเฮ็บต่อห้อยเฮีบต่อหอยเฮ็บหยาบเฮ็บผิวมูเฮในเขาว่านาะ ตั้งงอไห้เห็ดตัวห้น <floor. S 2> okay, okay. ้องเฮ็ดพอยนอเห็ตัว้อยาเคียมะครับัวมีพี่น้องใต้ค่ะนอผักเตาผักปักผักน้อยแขยงกัก่อนดีมาเลือกผักเต่าแล้วก็มีหมักคือหมักคืองดีซอยเตียงให้หมักคือช่วงมยอ่าโลเคียมันแค่เนี้ยมองหน่อมาพวดอ่าโลเคียมีดูแม่เสียวว่ะอ่าให้กับมักขือให้มักขือเขาน่ะหมักขือนี่ยสูงยาว เข็ยบต่อห้อยเข็ยบหินหูเข็ยบหยาบนะครับว่าเข้าสุกเจ้าหยาหมัเขื่องก็เข้าสุกเจ้าหยาก็ได้เอามาปิดแกนกันอ่นะปิดแกนืไอน่ะปิดแกนแกนแบบอ่าก็ไหนก็อ่ะที่หมัเขื่อที่เข้าสุกเข็ยบต่อห้อยเข็ยบหยาเข็ยบหินหูสุกมัเขื่อก็นะครับมาปิดแกนเนี่เขาดีส่วนหมัเขื่ออ่าระหว่างนั้นเขาก็ตั้งมองกิ้งไวฟคานออกอ่าเราตั้งหม้อน้ำอ่าที่น้ำแกงที่เราจะ ใช้พวกเห็ดพวกหรือว่ามะเขือนี่ใส่ลงไปนะครับก็มียอดมะเต้ายอดมะเต้าเราก็ค่อยไซยอดมันเอาที่ยอดอ่อนๆหน่อกโอเคกันนะนะครับก่อนนี้ส่มะเขือก่อนสรอยมะเขือส่มะเขือครับโบไม่มีน่องไมครับโบไม่มีน่องคู่ก็กามากินเข้าใต้พักใต้หวานๆเป็นพักเตาแกงในขนาดนี่เขาสรอยมะเขือใส่เห็ดยนเลยนะครับเช็คหน้าตว่ามันได้ก็อ๋เนี่ยนี่หมักรวมก็เขาก่ดนเลยซอยเทียงนะอันนี้เขาดีเห็ดน้ำผิด ผักผาเขาเรียกไงหมอมีผักจองแจ่มตหินผังออันนี้แหนมซอยมะเขือครับพี่น้องเอฟซีทุกท่านทุกคนนะครับอยาเข้าใจว่าเป็นแกงเห็ดครับไม่ใช่แกงเห็ดนะครับอันนี้นคือแกงยอดมะเต้านั่นเองครับเป็นสุดเมนูพึ้นบ้านพี่น้องคนไต้ชาวไทยใหญ่ของเรานั่นเองนะครับสำหรับพ่อพี่น้องเอฟซีต่างชาติต่างเพืนต่างเดยนะครับพี่น้องคนไทยคนเมืองนะครับ ทุกท่านทุกคนครับที่เข้ามาเป็นเอฟีเป็นกําลังใจให้ผมในช่วงไต้พัฒนาทำอาหารคุณป้า่าสามารถเข้ามาติดตามรับชมแนละ้วก็อาจจะได้ดูจากกับข้าวเมนูคุณป้าน,น้องคนไต้เชา้าท้ายใหญ่ของเรามากขึ้นเยอะๆนะครับว่าแกงจะได้ต้มจะได,ะได้หุงจะได้นะครับจะต้องเติมอะไรบ้างนะครับวัตถุดิบส่วนประกอบว่ามีอะไรบ้างนะครับในแต่ละเมนูในหนึ่งมื้อนะครับพราะว่าในหนึ่งเมนูนะครับเราจะทําอย่างไรนะครับโอเคคู่ ซอยมะเขือเรียบร้อยนะครับแต่จะนาํามะเขือเราซอย,ยโดยเห็ดใส่ลงไปในหมโอ้อเนาะโอเคอันนี้มะเขือเทศเนาะมะเขือเทศอ่าอันนี้มะเขือเทศอ่านเยิ้มไว้โอเคก็ซอยใส่เนาะอ,อ่ะไปที่โปรเซสสุดยอดครับสุดยอดตอนนี้เราก็ใส่ยอดมะเต้านะครับยอดมะเต้านะครับมะแจงนี่เราไม่ได้ใส่ในหม้อคือเราจะปอกก็กินกินกับอันนี้ทางหากนะครับกินทหากอ่า ต่าใยอดคะยอดยอดเต่าโอเคเตาอ่ายอดเตาเย็ย่าเพรอยาย็ดมะเขือเอาใส่ลงไปในมอหนอ ไมดก็ right. ้เม okay, okay. ันเอก็าะไม่ใช้มดเราอเอาก้คก็เราจะไม่ใช้มีดก็ได้เราใช้มืออาก็ได้นะครับม่ใช้มีดก็เราใช้มือหยิอก็ได้นะค่มีดก็้ใช้มืออ่ะา่ใีดก้าหกะเรมีอยิบเอากนะาม่ดระกเทียม เป็นแต่ที่เห็ด,ดน้ำพึ้งหมักผ้าครับว่าหมักผึ้งผ้าตจำกระเทียมไอหมักพึ้งแล้วก็เนี่ยมีหมักผ้าหม,มักผ้าทีา่เห็ดน,น้ำพึ้งหมักผ้ากินจอมม,ม,ออมะมกอข้าวมี่วัดกำลังต้มมะเขือหรือเห็ดนะครับตอนนี้ก็เราจะติ๊กต้องติ๊กกระเทียมกระเทียมเสร็จแล้วก็ติ๊ก ใสพริกหน่อยโอเคใส่พริกลงไปชักสองไม่พอ,อนนมะนาวนมะนาวอันนี้ก็เป็นของหวานครับแล้วนะของหวานเออของหวานอันนี้โบเสรน้ำข่าน่อ,ะนะอ,นอเป้นนนยนผักกาเห็ดนึ่เดียวก็รู้คืออ่าเข้มนะคะนนรับโอเคแล้วก็ถัม่ม เป็นหมวกปลาขาเนี่ยทีเตียงพักปักพักน้องแจงนะนักพหมวกปลาเดี๋ยวพักตาบวกีนวานหน่ะยน่อกีนวานหมดกันเยอะหมก็ไม่โอเคัอ่าขึ้นกเป็นหมวกใส่ที่ยของขาวฟาน่อดลงไปนิดหน่อยนั่นมันขึันกันอะ แล้วก็ใส่ขี้ผึ้ยยาเย้ายาต้มหมักหมัเขือเห็ด <trades> เห็ดเกี่ยห้อยเห็ดหยาบเฮ็ดผีฟูขนานนั้นก็ได้แล้วก็ต้องบีบก,ก่อนเนาะเต้าใส่แักเต้าครับก็ได้แป้งแกงยอดมะเต้านะครับนนนพี่น้องคนไทยชอบขยายของเราเรียกว่าแกงอยอดมะเต้านะครับโอเคเขาก็ดิ้นใจพื้นเหนือน่ะคนพืน้นขึ้น คนขึ้นคนลงคนไปคนมาทักสองรอบสามเราก็สามารถกินตักใส่เครื่องชามเป็นไปเลยนะครับเป็นตักเส้นยิงทุ่นตะไคร่้ทยเขาเองก็ใส่ละกิบเนี่ยโอ้โหเองเนี่ยโอเคอีกหวานกว่านี่เขาเรียกว่าน้ำพริกมะนาวหรือว่าตำน้ำพริกหมักพานะครับเป็นทุ่นใะไค่ชาไทยของเขาขาอนอกอันนี้พวกเราจะกินกับผักเต้าหรือย,ยอดมะเตานั่นเองนะครับโอเคอันนี้ก็าเก่งแค่น,นั้นครับประม่ณุี่น,น้อง เอฟซีกูกิลกูกอพับเก่าแขงค่ะอย่าให้ย่ใหุ้เพักใส่รอเขาวยองะกกข้งเข้มัอ่าโอเควันปิดาปงอก็กปงสุกยาวาลวให้ตักใส่หวางค่ะก็นโอเคนะครัหน้คานอ เนี่ยเป็นเตาพักแปังน้อยเตาแกงร้อเฮฟขวานะฮะแกงเฮดโอเควานรับอ่าความความน่นนะเข้มนะคะสีสันน่ากินเข้มนะคนี่เข้มค่ะก้อนหมดก้อเทียวแค่น okay. ี้ต pues ้องกินกาก่อนเนาะออ นนีี่เข้มดยโอ้พักพักเตาแกงข้าว่นะพักเตาแกงร้อยเอฟข้าว่าเข้มนะครับบอมีพี่น้องเนาะเพื่อพักเตาแกงใส่เห็ดนั่นเองนะครับเคเรียบร้อยแล้วก็จะมีทั้ง น้ำพริกหมักผานะคะน้ำพริกหมักผาก็เขาก็ม่ก็เฮ็ดน้ำพเฮ็ดหมกไม้ค่นพริกเนาะยังเสียงอาาะเจียงขนาดเสียงอเสียงเข้มนะครับเสียงนะเนื้อด้นในขนาดนี้ร้นๆอันนี้เข้มนะรั่นน้ลนจะเข้มนะครับนน้อนเ่เนงจียงนะนดเข้มัเอ้เจ้าหนแคมนะคะ ท oh yeah, ี่ในกทเข็มแดีบเจ้าหญ่คานนอเป็นเมนูพื้นบ้านของพี่น้องคนใต้ชาวไทยของเขาขานนอได้ก็เป็นในนามเมนูพื้นบ้านคนใต้ขานนอของเรื่อนราคาครับก็ไรป้าอ่าตั้งขอบคมีพี่น้องเอฟผินท่านทุกคนนะคานนอเปิดติดใจมาเห็นกับข่าวกับปาเมนูพื้นบ้านคนใต้ตั้งข้าวแลอ่าคนทาู้ชานาญการทำอาหารพื้นบ้านใต้ของเขานะคานนอขอบคุณ เอพักเตาแกงร้อเฮ็ดนะคะนอใส่หมักเือใส่เฮียบหอยใส่เฮ็ดบหยาบใส่เฮ็้บินฟูค่ะนอพักเตาดันพะน้ำเขีมนะคะแล้วก็มีตั้งน้ำพินหมักพานะครน้ำพีนหมักาโบราดนะคน้ำพีหมักผ้านี้เป็นน้ำพินหมักพานันอเพรเฮ็ดน้ำเฮ็ดน้ำน้ำกสมบวานแล้วก็มีตั้งแจงนะคะอแจงยินยินกัดกัดเชี่ยมนแจงไฮ้นะครับนอแล้วก็มีตั้งข้าวเหนียวหเชี่ยมนะคะข้าวเหนียวาน้ำเาส้มกัดกัดเย็นเย็นะเนี่นะคนเชียมนะคะ tất cả những người khác đi tìm tôi và món quà tặng nguyên tinh hà nải hà nó hà tĩnh nào chim hà tĩnh hà tĩnh hà tĩnh là tĩnh hà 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 tĩnh nò tĩnh hà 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 tĩnh 嘛，哎。<All> right. hey.